อรุณรุ่งรางฟ้าสางที่ตรังเคนาวาลงเลมาถึงฝั่ง จากไกลแสนไกลสู่เมืองกันตัง นามว่าตรังที่งดงามท่านพระยารัศดานำพาโทมาปรึกษา ชื่อยางพาราสู่สยาม ฝูงพายุนสุดท้ายแหล่งวิวาตายน้ำปะการังสวยงามหาดเจ้าไหม12น้ำตก46บ้านนา เมืองราชาประทับเที่ยงกลางใจ ธรรมรกตท่าเรือยิ่งใหญ่ศิลปินมากมาย นั่งลุงโนรา ชวนน้องมากินหมูย่างที่เมืองคนใจกว้างตรานางเมกลา แล้วไปเล่แกโหนากาส่วนสมเด็จยากะพังสุรินทร์ไปน้ำตกลงเลเคเรือมันสวยไม่เบื่อเนื้อคำได้ยิน เบาจะเสือนมเค้กให้กินถ้ามาเยือนถิ่นมาเที่ยวเมืองตรัง ว่าจะสิทธิ์หลวงพ่อวัน พ่อแก่สีท่านเดินบนนาวัฒนธรรมดำรงศิลปะสวยงาม สารต่อตามตำนาน อยู่เลอันดามันผูกพันเหมือนน้องพี่อิ่มในไมตรีตลอดกาลธรรมชาติสมบูรณ์จะรักและสืบสานอยู่ยั่งยืนนานตลอดไป12น้ำตก46บ้านนา เมืองราชาประทับเที่ยงกลางใจ ธรรมรกตท่าเรือยิ่งใหญ่ศิลปินมากมาย นั่งลุงโน รา โอ ว่าโอมาเที่ยวเมืองตรังกันนะพี่น้องเอ้ย ชวนน้องมากินหมูย่างที่เมืองคนใจกว้างตรานางเมกลา แล้วไปเล่แก้วนากาส่วนสมเด็จยากะพังสุรินทร์ไปน้ำตกลงเลเคเรือมันสวยไม่เบื่อเนื้อคำได้ยิน เบาจะเสือนมเค้กให้กินถ้ามาเยือนถิ่นมาเที่ยวเมืองตรัง โอ้ ว่าโอมาเที่ยวเมืองตรังกันนะพี่น้องเอ้ย
ตรัง ดินแดนแห่งรุ่งอรุณ ตรัง มีหลากความหมายตามการสันนิษฐาน อาจหมายถึงเนินเล็กๆ ลูกคลื่น หรืออาจมาจากตรังเคตามภาษามลายู ซึ่งหมายถึงรุ่งอรุณ ความสว่าง ตามตำนานเล่าขานว่าชาวมลายูได้แล่นเรือมาถึงปากแม่น้ำตรังในยามรุ่งสาง ก่อนอุทานออกมาว่า ตรังเค ก่อนจะมาเป็นเมืองตรัง เมืองร่มรื่น ผู้คนอัธยาศัยดี ตรังมีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนาน บนพื้นฐานของความหลากหลายของผู้คน แต่ความลงตัวที่สอดรับทุกด้าน ทั้งผู้คน ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่ดี ทั้งหมดเป็นที่มาของเมืองตรัง เมืองที่มีผู้คนที่นี่มีความสุขสูงสุดในทุกด้าน และสูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศ ย้อนกลับไปในอดีต ตรังเป็นเมืองท่าโบราณของชายฝั่งทะเลตะวันตก ติดกับทะเลอันดามัน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างโครงกระดูกมนุษย์ ยืนยันได้ว่าเป็นชุมชนมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี ปรากฏเป็นหัวเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยา ก่อนตั้งเป็นเมืองตรังในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พุทธศักราช 2433 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ถือเป็นยุครุ่งเรือง เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองปักษ์ใต้ ทรงเห็นสภาพทรุดโทรม จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือคอซิมบี้ ณ ระนอง มาดำรงตำแหน่งเจ้าเมือง และได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่ตรังเรื่อยมา เริ่มตั้งแต่การย้ายเมือง ไปตั้งที่ปากแม่น้ำตรัง อำเภอกันตัง ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่า ที่ตั้งตัวเมืองตรัง หรืออำเภอกันตังในปัจจุบันไม่ปลอดภัย เพราะเป็นที่ลุ่มน้ำทะเลท่วมถึง ยากต่อการขยายเมือง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายไปที่ตำบลทับเที่ยง หรืออำเภอเมืองตรังในปัจจุบัน ก่อนยกฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศ เมื่อพุทธศักราช 2475
เมืองพระยารัษฎา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกศรีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่ห์หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา ตรัง หนึ่งในหกจังหวัดอันดามัน มีพื้นที่ราว 4,900 ตารางกิโลเมตร มีเขตการปกครอง 10 อำเภอ 87 ตำบล 723 หมู่บ้าน ประกอบด้วยอำเภอเมือง กันตัง ย่านตาขาว สิเกา ปะเหลียน ห้วยยอด วังวิเศษ นาโยง รัษฎา และอำเภอหาดสำราญ ตรังถูกขนานนามว่าเป็นเมืองพระยารัษฎา ตั้งแต่สมัยพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดีเป็นเจ้าเมือง ท่านเป็นผู้พัฒนาเมืองตรังในทุกด้าน ทั้งถนนหนทาง การส่งเสริมอาชีพ เกษตรกรรม และการค้าขายกับหัวเมืองต่างๆ เป็นยุคที่คนตรังมีรายได้ เศรษฐกิจเติบโตขึ้น ประกอบกับการเป็นเส้นทางรถไฟกันตังทุ่งสง เมื่อ พ.ศ. 2456 ทำให้กันตังกลายเป็นเมืองท่าสำคัญในการรับส่งสินค้ากับต่างเมือง มีชื่อเสียงจนได้รับการบันทึกไว้แผนที่โลก กลายเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์รถไฟสุดสายอันดามันแห่งเดียวในประเทศไทย
ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนา และเชื้อชาติ ทำให้คนตรังส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน รองลงมาคือคนท้องถิ่น มุสลิม กลุ่มคนนิกริโต ซาไก และชาวเล การผสมผสานบนความหลากหลายของผู้คนและหลากวัฒนธรรม กลับกลายเป็นความลงตัวของการอยู่ร่วมกัน และทำให้ตรังเป็นเมืองความสงบ เมืองแห่งความสุข ผู้คนที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจ อัธยาศัย รอยยิ้ม มิตรภาพ และความใจกว้าง ต้อนรับแขกต่างถิ่นผู้มาเยือน จนคนทั่วไปกล่าวขานว่า ชาวตรังใจกว้าง สร้างแต่ความดี
เมืองตรังยังโดดเด่นเรื่องวัฒนธรรมการกิน ถือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ถิ่นที่บ่งบอกถึงความพิถีพิถันสมกับเมืองคนช่างกิน นั่นคือ อาหารเช้าหลากหลายรสชาติ อาจเป็นความแปลกตาของคนต่างถิ่นผู้มาเยือน แต่กลายเป็นภาพเคยชินสำหรับคนที่นี่ โดยเฉพาะสภากาแฟ ที่พบปะเพื่อเปิดสมองรับข่าวในยามเช้า ค้าวโกปี้ ที่เสิร์ฟคู่กับหมูย่างแสนอร่อย สุดยอดภูมิปัญญาถิ่นของคนตรัง ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ขนมเค้กมีรู อีกหนึ่งภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากอดีตยาวนานมากว่า 80 ปี ขนมเค้กเมืองตรังจึงกลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งในสินค้าของฝากขึ้นชื่อเรื่องความหอมอร่อยถูกปากคนทุกวัย เมื่อพุทธศักราช 2442 ตรังเป็นจุดเริ่มยางพาราต้นแรกของประเทศไทย โดยพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ผู้บุกเบิกนำเมล็ดพันธุ์จากมลายูมาปลูกที่อำเภอกันตัง เนื่องจากเล็งเห็นความเป็นพืชเศรษฐกิจ จึงเร่งส่งเสริมให้คนตรังหันมาปลูกยางกันทุกพื้นที่ จุดเริ่มจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่จังหวัดตรังในวันนั้น แปรเปลี่ยนเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่ง ทำรายได้ปีละหลายแสนล้านบาท ตรังจึงเป็นจุดกำเนิดเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองของจังหวัดและของประเทศ เป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของเมืองไทยจนถึงปัจจุบัน
จังหวัดที่มีดอกศรีตรังเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ที่นี่ยังแฝงไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นอีกนานับประการ ทั้งศิลปะการแสดงหนังเงา และยังคงเสน่ห์ศาสตร์และศิลป์พื้นบ้านที่มีมนต์ขลัง ไม่ต่างจากความสวยงามของมโนรา ศิลปะอีกแขนงที่ได้รับการร่ายรำจากอินเดียโบราณ ทั้งสองยังคงเป็นศิลปะที่สืบทอดจากบรรพบุรุษสืบต่อถึงลูกหลาน แม้ปัจจุบันจะมีการประยุกต์เพื่อความบันเทิงมากขึ้น แต่ชาวบ้านที่ยังคงความเชื่อความศรัทธาด้านจิตวิญญาณ เรื่องครูหนังลุง ครูหมอโนรา ทำให้ศาสตร์และศิลปะพื้นบ้านเหล่านี้ยังคงอยู่ในสายเลือด สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของคนภาคใต้ ออกมาเป็นท่วงทำนอง คำร้อง และท่ารำ คงไว้ซึ่งมนต์เสน่ห์ตราตรึงผู้ชมมิรู้หาย ผู้คนที่กล่าวขานไว้มาตรังไม่หนังก็โนรา
เฉกเช่นกับศิลปะการทอผ้า เอกลักษณ์ถิ่นของชุมชนนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง ที่สืบทอดมานับร้อยปี อดีตการทอผ้าประสงค์เพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่ม งานมงคล พิธีกรรม และความเชื่อที่เปรียบการทอผ้าดังผ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ปัจจุบันเอกลักษณ์ถิ่นนี้ยังคงสืบต่อสู่ลูกหลานนาหมื่นศรี จนกลายเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมที่มีชื่อเรื่องการทอผ้า ตรังจึงถือเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม ที่ผู้คนยังคงเอกลักษณ์ถิ่นที่สวยงามสง่าไว้ เหมือนดอกศรีตรังที่ยังคงออกดอกพวงช่อ ร้อยรวมบอกเล่าเป็นเรื่องราวจนถึงทุกวันนี้
มรกตแห่งอันดามัน คำคำนี้บ่งบอกได้ว่าตรังเป็นดั่งดินแดนสวรรค์ด้านการท่องเที่ยวของผู้รักธรรมชาติเพียงไร ความอุดมสมบูรณ์ของโลกใต้ทะเลทำให้ที่นี่กลายเป็นมหัศจรรย์ท้องทะเลตรัง เป็นแหล่งอาศัยของปลาน้อยใหญ่ เป็นจุดชมปะการังหลากหลายสายพันธุ์ที่สวยสดงดงาม และมีความสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ตรังมี 46 เกาะน้อยใหญ่ เกาะที่ขึ้นชื่อคือ เกาะกระดาน เกาะมุก เกาะเหลาเหลียง ทั้งหมดติดอันดับชายหาดที่สวยงาม น้ำใสราวอัญมณีล้ำค่า ขณะที่เกาะลิบง เกาะที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าทะเล ที่นี่ยังเป็นแหล่งอาศัยของพะยูน 1 ใน 15 สัตว์อนุรักษ์หาชมยาก และทำให้เกาะลิบงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นจุดชมพะยูนฝูงสุดท้ายที่มากที่สุดในประเทศอีกด้วย
ไม่เฉพาะความมหัศจรรย์ของทะเลฝั่งอันดามันเท่านั้น ตรังยังมีผืนป่าเทือกเขาบรรทัดอันอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาศัยของชนพื้นเมือง มาเนะ หรือซาไก หนึ่งในเก้ากลุ่มที่หลงเหลือระหว่างรอยต่อจังหวัดสตูลและพัทลุง ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าบังเกิดแหล่งท่องเที่ยวที่เลื่องชื่อที่สวยงาม สายน้ำ ลำธาร ถ้ำต่างๆ รวมไปถึงแหล่งชมน้ำตกที่สวยตระการตามีมากถึง 12 แห่ง ความงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ทำให้เมืองตรังกลายเป็นสวรรค์ชวนน่าหลงใหลสำหรับการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะพื้นบ้านที่เป็นอัตลักษณ์ถิ่น ผสมผสานกับความเป็นอยู่ของผู้คนหลายเชื้อชาติ หลากศาสนา และวัฒนธรรม ทั้งหมดถูกหล่อหลอมจนเป็นสูตรความลงตัวที่เรียบง่าย สงบ ร่มรื่น และยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ดินแดนต้องมนต์เสน่ห์แห่งนี้ กลายเป็นเมืองตรัง เมืองที่ผู้อาศัยมีความสุขมากที่สุด 1 ใน 3 ของประเทศ และจะเป็นเมืองแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มิตรไมตรี คอยต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือนอย่างเป็นกันเอง แล้วคุณจะได้สัมผัสถึงความสุขในดินแดนเมืองแห่งความสุขอย่างเมืองตรังตราบนานเท่านาน
สวัสดีครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับในวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวกับจังหวัดตรังนะครับผม โดยตรังเป็นเมืองขึ้นชื่อแห่งความสุขเลยทีเดียว ว่าแล้วก็ไปเที่ยวกันดีกว่าครับ ที่แรกนะครับที่เราจะไปก็คือ เกาะมุกนะครับ โดยเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีก็จะถึงเกาะมุกนะครับผม
ได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสๆออซอก
สถานที่ต่อไปที่จะพาท่านไปชมในวันนี้นะครับผม นั่นก็คือถ้ำมรกตครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากเกาะมุกมากนักนะครับ
กับหัวใจ เปลี่ยนที่นอน
สำหรับถ้ำมรกตครับ เป็นถ้ำที่อยู่ใต้น้ำเมื่อพ้นปากน้ำก็จะผ่านมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหาดทราย
ใครจะทำให้
ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชันนะครับ มาในถ้ำมรกตจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของตัวเกาะ ยามแสงอาทิตย์ทำมุมพอเหมาะ ทางเกาะและเวิ้งถ้ำก็พลันกลายเป็นสีเขียวมรกตสวยงาม
มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า ให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม
เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า
ในบ้านของเราเอง
เวลามีน้อยไม่เคยคอยท่า ชักช้าไปคงไม่ดี ไปเที่ยวกันดีกว่า ไม่ต้องไปรอรี มีอะไรดีๆตั้งมากมาย จัดกระเป๋ากันเถอะ ตื่นแต่เช้าดีกว่า และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทย จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทย จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋า
เอาละครับหลังจากผ่อนคลายสายตาไปกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับ ตอนนี้เราจะพามา พบกับพิพิธภัณฑ์พระยารัษานุประดิษฐ์
ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทย
มหิศรภักดี หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า คอซิมบี้ ณ ระนองครับผม ซึ่งย้ายที่ตั้งเมืองมาจากควนธานิมาอยู่ที่กันตัง ในปี พ.ศ. 2433 ถึง 2444 เมื่อพระยารัษฎาถึงแก่กรรม บ้านหลังนี้จึงตกเป็นของพระยารัษฎานิราชภักดี หรือเรียกกันอีกชื่อนึงว่าคงอยู่จ๋าย ซึ่งเป็นบุตรชายของท่าน ซึ่งบุตรชายของท่านได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นสำนักงานบริษัทเบียนเจ๋ง ณ ระนอง และมีลูกชายตระกูล ณ ระนองเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้สืบต่อกันมา ชาวบ้านเห็นว่าบ้านหลังนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ควรรักษาไว้คู่เมือง จึงได้ขออนุญาตเจ้าของบ้าน เพื่อปรับปรุงบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เมื่อวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2535 โดยใช้ชื่อว่า พิพิธภัณฑ์พระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี หรือคอซิมบี้ ณ ระนอง สืบต่อนั้นมา
ถ้าคุณมาถึงตรังแล้วนะครับ คุณจะต้อง
เกาะกระดานนะครับเป็นเกาะที่มีชายหาดที่สวยที่สุดของทะเลในจังหวัดตรังนะครับ ด้วยเหตุนี้เองจึงถูกเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรของทะเลในจังหวัดตรังนะครับ โดยมีจุดเด่นนะครับ มีแนวปะการังน้ำตื้น ปะการังเขากวาง ปะการังอ่อนหนามแดง
ก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้น และมือของฉัน เวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรอบทะเลและมีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า